넷마블
เซเว่นไนท์ ความจริงที่เก็บเอาไว้มันเนิ่นนาน ตอนนี้ ถึงคราวต้องเผย
เราต้องเผยมันออกมา เหล่าผู้ลุ่มหลงเกียรติยศอันบิดเบือน เส้นทางที่เป็นจริงอยู่ที่นี่แล้ว จงดูให้เห็นกับตา
ท่านจะช่วยข้าได้ไหม ถ้างั้นไปเลย หมดหนทางแล้วสินะ
หมดหนทางแล้ว
ออกมาเลย
ใส่หัวไป จงเปิดตาแล้วจงสั่นสะท้าน
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ